เริ่มต้นที่ดรจิมมี่ทางด้านนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ค่ะดรจิมมี่ค่ะต้องบอกว่าสำหรับตัวฟิลเลอร์ Flore ของเราเนี่ยข้อดีมีอะไรบ้างคะในสิ่งที่ดรจิมมี่มั่นใจค่ะ
โอเคครับ ก็เรียนให้ทราบว่าก็ได้ลองใช้มาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่ง launch เข้ามาในประเทศไทย โดยส่วนตัวผมเนี่ยจากประสบการณ์ที่ทำเรื่องความงามมากว่า 26 ปีนะครับ กับคลินิกตัวเองเนี่ยก็ใช้มาหลากหลายยี่ห้อ แล้วก็ได้มีโอกาสมาใช้ Flore นะครับ แต่ที่ทีเด็ดกว่านั้นก็คือ สำหรับเรื่องการใช้กับ Facial Aesthetic เนี่ยก็คงน้องๆหลายคนคงเก่ง แล้วก็มีประสบการณ์มา ทัดเทียมพี่แล้วล่ะ แต่พี่กำลังจะไปถึงเรื่องของ Cosmetic Gynecology ซะมากกว่า
อืม
ก็คือการนำไปสู่การใช้กับความงามทางนรีเวชในฐานะที่ตัวเองเป็นอยู่ใน field นี้นะครับ ก็
ค่ะ
ได้ลองใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการใช้กับบริเวณ intimacy area หรือว่าพื้นที่สงวนของผู้หญิงเนี่ยก็ใช้ได้ดี ใช้ได้หลาย
อืม
indication ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามภายนอก แล้วก็ G spot เรื่องของ sexual dysfunction
อืม
นะครับ ส่วนจะใช้ได้ดีขนาดไหนเนี่ยก็คงต้องติดตามตอนต่อไปในการเก็บเคสนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็มั่นใจใน ผลิตภัณฑ์ มั่นใจในมาตรฐานของเกาหลีอย่างที่คุณหมอ เคสบอกเมื่อกี้นะครับ ว่าจริง ๆ แล้วคนเอเชียก็น่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ทางเอเชียนะครับ ก็เรามารอดูกันนะครับว่าจะเป็นไง
ขอบคุณค่
น้องๆ
คนเอเชียน่าจะเหมาะกับคนเอเชียเช่นกันนะครับ
ะค่ะ ค่ะ
เรียนถามดรเจมส์กันบ้างดีกว่าครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ความมั่นใจทำไมถึงเลือกใช้ฟิลเลอร์
ผมใช่ไหมครับ
ฟลอเร่ของเราครับเรียนเชิญถามคุณหมอชัดชัยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับผมหมอเจมส์นะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมได้ใช้นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เมื่อไม่กี่วันเองเนาะที่เราได้มีโอกาสไปที่สตูดิโอก็ได้มีโอกาสแชร์ประสบการณ์ในส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ Flore นะครับก็คือตัวนี้เป็นฟิลเลอร์ที่มีลักษณะเป็น biphasic filler อีกตัวหนึ่งในท้องตลาดนะครับ ซึ่งในวงการนี้ biphasic ก็จะมีไม่กี่ตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นฟิลเลอร์น้องใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็รู้อยู่ถ้าเป็น biphasic เนี่ยคุณสมบัติเรื่องของการที่ไม่บวมฉีดแล้วแบบว่าค่อนข้างกะเกณฑ์หรือว่าปริมาณที่เราใช้เนี่ยค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันก็จะเป็นอีก choice หนึ่งที่สามารถเลือกใช้ได้ และที่สำคัญนะครับฟิลเลอร์เนี้ยก็คือจะมีให้เลือกแบบหลายก็คือในสเปกตรัมของตัว Flore นะครับก็จะมีตั้งแต่ถ้าดูในกล่องหน้างานก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด 5 กล่องนะครับก็จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงมาก และที่สำคัญก็คือฟิลเลอร์เนี้ยแปลกมากที่ไม่เคยเจอในยี่ห้ออื่นมาก่อนก็คือมีหลาย volume มีหลายปริมาตรนะครับในแต่ละ syringe มีตั้งแต่ 0.7 0.9 1.1 แสดงว่าทางบริษัทเองนะครับก็คือใส่ใจในเรื่องของ นอกจากจะมีความอ่อนกลางแข็งไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยปริมาตรในแต่ละ area ยังมีความแตกต่างกันที่เราจะต้องใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดบนใบหน้าไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นฟิลเลอร์ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของปริมาตรแล้วก็คุณลักษณะเฉพาะนะครับ ก็เป็นอีก choice หนึ่งลองดูกันนะครับ ไม่อยากจะโมมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณคุณหมอเจมส์นะคะทีนี้ทางด้านคุณสุภาพสตรีของเรากันบ้างนะคะ
ปริมาตรและคุณลักษณะเฉพาะขอบคุณครับ
แพทย์หญิงวิสุทธิยาบุญสมค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่อหมอกิฟต์นะคะ หรือแพทย์หญิงวิสุทธิยาบุญสมค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Flore มาทุกรุ่นทุกรุ่นหมดเลยนะคะ โดยที่ ส่วนตัวก็จะชอบใช้ฟิลเลอร์ที่เป็นแบรนด์ biphasic อยู่แล้ว
อืม
เนื่องจากว่าเราจะไม่ได้เน้นการเติมเต็มของใบหน้าค่ะ เราเน้นการยกกระชับใบหน้าเป็นหลักนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ที่ลองใช้มาเลยรุ่นถ้าเทียบเท่าเนี่ยบอกได้เลยว่าก็เทียบเท่ากับแบรนด์ของยุโรปจริงๆ feeling ตอนฉีดเวลาเราดันยาเนี่ยคือรู้สึกได้เหมือนกันเลยว่ามันเทียบเกรดกันได้ว่ารุ่นนี้เทียบกับรุ่นนี้ของแบรนด์ยุโรปเลยนะคะ
อืม
ฉีดไปที่คนไข้ล่าสุดคนสุดท้ายที่ฉีดนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ก็คือพี่หญิงรัฐา
<laughs> โอ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็คือ้ฉีดไปให้พี่หญิงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะเป็นบริเวณตัว
ครับ
lower face นะคะ แล้วก็ลิฟต์หน้าขึ้นมาโดยการใช้ Flore หลักๆก็คือที่ใช้กับพี่หญิงล่าสุดไปก็จะเป็นรุ่น Max 1,400 กับ Max นะคะ ส่วนบริเวณใต้ตายังไม่ได้เก็บนะคะ
อืม
เพราะว่าเรามีงานก็จะกลัวบวมนิดนึงค่ะ
<laughs> อ๋อ แต่ขนาดนี้ก็สวยแล้วนะคะ
ก็ ค่ะ สวยได้อีกค่ะ
<laughs> เอาสวยได้อีกนะคะโอ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงไม่หยุดสวยแน่นอนนี่
เค จริงค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าประทับใจ Flore มาก เพราะว่าถ้าเทียบกับแบรนด์เกาหลีที่เคยฉีดมาหรือว่า แบรนด์อื่นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็มั่นใจมาก
ขอบคุณคุณหมอกิฟต์นะคะ
ขอบคุณมากครับประทับใจในคุณภาพนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะ
ขออนุญาตเรียนถามคุณหมอเด่นบ้างครับประสบการณ์ที่ได้ใช้ทางผลิตภัณฑ์ของบอนซองเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับผมส่วนตัวนะครับส่วนตัวเป็นคนใช้ยาน้อยคือ สนใจเรื่องของ lifting effect มากกว่าการเพิ่ม volume เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะชอบยาตัวที่เป็น biphasic มากกว่า คราวนี้เนี่ยอย่างที่คุณหมอกิฟพูดเลยคือเทียบรุ่นต่อรุ่นได้เลย เวลาใช้เนี่ย feeling โดยเฉพาะ Max กับ Max 1400 เนี่ยเทียบรุ่นต่อรุ่นได้เลยว่าฉีดทุก injection เนี่ยมันเห็นผลชัดเจนมากจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะส่วนตัวผมชอบฉีด cheek augmentation อย่างเงี้ยก็จะรู้สึกเลยว่าแบบโหมัน lifting effect เยอะมากๆ ชัดเจนมากนะครับ ซึ่งก็เทียบเท่ากับแบรนด์ยุโรปได้จริง ๆ ครับผมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าเราเทียบกับเรื่องของกับแบรนด์เกาหลีด้วยกันเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย เป็นเบอร์หนึ่งเลยส่วนตัวนะครับผมครับ
ว้
ว้
ครับ
าว
าวขอบคุณค่ะ คุณหมอเด่นนะคะ ต่อไปเชิญคุณหมอวิเวียนค่ะ
ก็สำหรับฟิลเลอร์ Flore นะครับ จริงๆเนี่ยยังมีประเด็นหนึ่งซึ่งพิเศษมากๆสำหรับฟิลเลอร์ตัวนี้ก็คือ long lasting นะครับเป็นฟิลเลอร์ที่ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วก็เสถียรมากนะครับจากประสบการณ์ที่ดูมาค่อนข้างนานพอสมควรเนี่ยรู้เลยว่ามันมี
อืม ค่ะ
lasting ที่มากกว่าฟิลเลอร์เกาหลียี่ห้ออื่น เรียกว่าฉีดแล้วคุ้มค่าแล้วก็เสถียรอยู่ตัว
อืม ค่ะ
แล้วก็แบบสวยเป็นทรงได้นานนะครับไม่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยมันไม่สลายและการสลายเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอ
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในช่วงที่ฉีดเนี่ยตอนเต็มเนี่ยฟิลเลอร์ครับมันเป็นปรากฏการณ์ทาง dynamic คือเราฉีดวันแรกเนี่ยมันดูเต็มสวย แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันมีการยุบตัว
ค่ะ
นะครับหลายยี่ห้อเนี่ย ความเสถียรของโครงสร้างไม่ดี จะยุบไม่สม่ำเสมอ แต่ Flore เนี่ยมีความยุบที่สม่ำเสมอ และค่อยๆยุบอย่างช้าๆ
อื ม
เป็นธรรมชาตินะครับเป็นกลไกการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยฉีดแล้วสวยตลอดตั้งแต่เต็มจนถึงจุดที่พร่องเพื่อเริ่มกระบวนการฉีดครั้งใหม่
โอ้ อุ๊ย
เรียกว่าอยู่นานแล้วก็
ค่ะ
สวยตลอดเวลาด้วย
นี่คืออีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะที่ต้องพูดถึงจริงๆกับ
ครับ
long lasting นะคะ
จริง ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
และท่านสุดท้ายครับเรียนถามคุณหมอตรีสุรางค์ครับ เป็นยังไงบ้างประสบการณ์ที่ได้เจอกับ Flore ครับ
ค่ะในรายละเอียดนะคะ ก็พี่ๆทุกคนได้พูดกันไปแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ค่อนข้างละเอียดเลยก็คือจริงๆแล้วค่ะ ในแบรนด์เกาหลีเนี่ยฟิลเลอร์ Flore เนี่ยในส่วนตัวนะคะที่ได้ทดลองใช้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับบริเวณใต้ตา ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับบริเวณที่พี่ๆท่านอื่นยังไม่ได้พูดนะคะ ก็จะเป็นบริเวณใต้ตา ซึ่งใต้ตาเนี่ยข้อดีของฟิลเลอร์ Flore เนี่ยมีความละเอียดนะคะ แล้วก็หลังฉีดเนี่ยบวมน้อยมากๆ ซึ่งเวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยปกติแล้วฟิลเลอร์เนี่ยก็คือฉีดเราจะต้องรอเวลาอย่าเพิ่งออกงาน
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะมีอาการบวมได้หรือว่าเผื่อเขาฟูใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอฉีดไปแล้วก็คือสวยทันทีเลย
อืม ก็เหมือน
ที่สำคัญฉีดง่ายแล้วก็เกลี่ยง่าย
คุณหญิงที่ออกงานได้เลย <laughs>
ถูกต้องค่ะ เกลี่ยง่ายมากค่ะ แล้วก็น่าจะง่ายต่อการใช้งานของใครหลาย ๆ คน
ว้าว
ค่ะ